สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นมิตซูซีเดียนะครับ ซีเดี่ยปี 2003 นะครับ คันนี้ออโต้นะครับ สีสวยนะครับ สีแดงนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบภาษี 68 นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ออกห้างเลยนะครับ คันนี้เครื่องเสียงครบมีจอมีบลูทูธนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เสียงนุ่มๆเพราะๆนะครับ ไม่ดังนะครับ คันนี้พิเศษที่เกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์6 สปีดนะครับ มีบวกมีลบเล่นได้เลยนะครับ ขับบ้านๆขับซิ่งก็ได้นะครับ เหมือนเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ คันนี้เกียร์ถือว่าดีมากนะครับ เปลี่ยนปกตินะครับ ไม่กระชากนะครับ เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะครับ คันนี้ภาษี 68 ไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ล้อ 17 นะครับ สวยๆนะครับ ยางดีนะครับ คันนี้เป็นโช้คสตัดทั้ง4ต้นนะครับ ปรับได้นะครับ สูงต่ำปรับได้เลยนะครับ คันนี้ ด้านหลังสวยงามนะครับ มีล้ออะไหล่ครบเลยนะครับ แม่แรงก็มีนะครับ เดิมๆนะครับ ตั้งแต่ออกห้างนะครับ รถไม่มีผุนะครับ ช่วงล่างดีแน่นๆทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีอะไรดังเลยนะครับ ขับนิ่มๆปล่อยมือได้สบายนะครับ ช่วงล่างแน่นมาก โช้คดีทั้ง4ต้นนะครับ เดี๋ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ ทรงหล่อๆเลยนะครับ ปี03 กับซีเดียตัวนี้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆดีมากเลยนะครับ วิ่ง 200,000 กว่าโลนะครับ ไมล์ก็ขึ้นหมดนะครับ ไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะครับ แบตดีนะครับ ใครหาไว้ใช้งานก็ ติดตามรับชมให้จบนะครับ เบอร์โทรผมอยู่ท้ายคลิปนะครับ ขอให้ชมให้จบก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครหาไม่เจอก็เม้นมานะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ผมขายอยู่ในราคา 53,000 บาทนะครับ ราคามาคุยกันนะครับ ได้ซีเดียไปใช้สบายเลยนะครับ เกียร์เราจะใส่บวกลบได้นะครับเอาไว้ซิ่งได้เลยนะครับ สังเกตที่จอนะครับจะมีเลขบอกด้วยนะครับถ้าเราเล่นบวกลบนะครับเป็นเกียร์ สำหรับไว้ซิ่งนะครับ ใส่2ก็กดบวกนะครับจะถอนก็ใส่ลบนะครับ เกียร์ตัวนี้พิเศษนะครับ ขับง่ายขับสนุกนะครับ ใส่เป็นดีธรรมดาก็ได้นะครับ ก็ขับปกติ เหมือนรถทั่วไปนะครับ ถ้าเราไว้แซงไว้เล่นก็ใส่บวกใส่ลบได้เลย มีเลขบอกที่หน้าจอนะครับเกียร์3เกียร์4นะครับ เกียร์5ถึง6นะครับ ขับมันๆเลยนะครับเกียร์ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถวิ่งดีนะครับโดนน้ำก็นิ่งๆเลยนะครับ เราลองให้ชมเบื้องต้นนะครับ สนใจก็โทรมาเล่นกันได้นะครับ
Korea, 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 Korea.